Harley Davidson Fat Bob หนึ่งหนึ่งสี่ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้ ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด กากับเลขไมล์ เก้าพันสามร้อย ไมเลจคันนี้ถ่ายของเหลวมาตอนเลขไมล์ เจ็ดพันห้าร้อย ไมเลจนะครับกล่องเกิงจากศูนย์ครบคันเลยนะครับ ท่อ Vance and Hines High Output มาฟังเสียงกันหน่อยนะครับ อ่า เลขไมล์ เก้าพันสามร้อย ไมเลจนะครับ มากับสีดำด้าน Black Denim นะครับโม่งหน้าทรงเมมฟิสปอกแฮนด์ซ้ายขวา เอช ดี เอ็ม ซี นะครับ สวยๆกันไป มาดูท่อกันหน่อย ท่อไปใน High High Output นะครับ เบาะหนังแต่งนั่งโคตรสบายเลยนะครับเพื่อนๆ เลขทะเบียนสวยด้วย เลข หนึ่งหนึ่ง นะครับ คันนี้จัดไปให้ด้วย สวยเนียนทุกจุด ใครหาอยู่ต้องจัดมาฟังกัน เราเปิดเท่าไหร่ คันนี้จัดไป หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เพื่อนใครถูกใจแนะนำให้โทรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ